ช่วงแรกเราจะ มีวิทยากรพิเศษ คือคุณเอ๋ นิ้วกลม คุณสราวุธเฮงสวัสดิ์ เป็น นักเขียนที่ค่อนข้าง ทุกคนน่าจะรู้จักเนาะก็จากที่พี่เอ๋เนี่ยทำงานโฆษณามาตั้งนานเนาะ ก็ ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ตลอดเวลาในการแบบว่าคิดอะไรใหม่ๆดึงดูด ความสนใจจากผู้ชมอะไรต่างๆเนี่ยอยากรู้ว่าในมุมมองของพี่เอว่าความคิดสร้างสรรค์ในมุมมองของพี่เอเนี่ยคืออะไรคะ
ก็นั่งคิดมาตลอดทางตอนขับรถมาเมื่อเช้านะได้คำตอบง่ายๆว่าคิดว่าความคิดสร้างสรรค์คือความคิดที่คิดแล้วมีความสุข ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยคือจริงๆมันไม่ได้ยากอะไรเลยความคิดสร้างสรรค์บางคนอาจจะบอกว่ามันเป็นความคิดที่แตกต่าง สมมุติว่าระหว่างที่ทุกคนในโลกนี้เดินไปข้างหน้า มันมีคนหนึ่งตัดสินใจ กระโดดถอยหลังทั้งชีวิตอย่างเงี้ย มันก็ถือเป็นความคิดสร้างสรรค์แต่ถามว่ามึงทำไปสัก5 นาทีมีความสุขไหม คำตอบมันอาจจะไม่มีความสุขก็ได้ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นความคิดสร้างสรรค์ทำไม่ยาก อยู่ๆแบบว่า ไม่พอใจใครก็เดินไปโรงอาหารคว่ำจานมันอะไรเงี้ยก็ แล้วบอกให้หวัดดีเป็นวิธีทักทายที่สร้างสรรค์เหมือนกัน แต่หลังจากนั้นจะโดนต่อยไหมนี่ไม่รู้คือก็เลยคิดว่าความคิดสร้างสรรค์คำตอบง่ายๆคือว่ามันเป็นความคิดที่ใหม่ และทำแล้วเรามีความสุขครับเวลาที่เราทำอะไรที่สร้างสรรค์แล้วเรารู้สึกว่าเรามีความสุขเนี่ย เราก็เชื่อว่าทุกคนในที่นี้น่าจะเคยได้รับความรู้สึกนั้นสมมุติว่า อย่างถ้าใครเล่นดนตรีก็แต่งเพลงขึ้นมาใหม่แล้วเฮ้ย เพลงนี้ชอบว่ะใครที่ชอบวาดภาพอาจจะแบบวาดภาพขึ้นมาอันหนึ่งแล้ว เฮ้ยชอบแล้วแค่นั้นน่ะก็คือความคิด ที่มีความสุขแล้วคือความคิดที่สร้างสรรค์แต่ว่ามันอาจจะมีความคิดสร้างสรรค์ในอีกระดับหนึ่งก็คือว่า มันไม่ใช่แค่ทำให้ตัวเราเองมีความสุข มันทำให้คนอื่นมีความสุขด้วยสมมติว่าความคิดสร้างสรรค์มันอาจจะเกิดจากการที่เก้าอี้ตัวนี้มันสูงจังเลยว่ะอะไรเงี้ย ไม่เหมาะคนตัวเตี้ยที่จะมานั่ง เราก็มีความคิดสร้างสรรค์ว่าก็ทำเก้าอี้ให้มันพอดีพอดี อย่างเงี้ยเราตอนเราทำเก้าอี้เสร็จก็คิดว่าเฮ้ยมันก็เราเองก็มีความสุขแล้วแต่พอมันทำขึ้นมาเสร็จ มีคนได้มานั่งลงไปบนตัวมันเงี้ยก็ มันก็เป็นความคิดที่แบบส่งความสุขให้กับคนอื่นได้ด้วยอะไรเงี้ย เคยตอบไว้ว่า ความคิดสร้างเคยมีพี่แก๊ปทีโบนะฮะพูดไว้แล้วก็จำได้จนถึงทุกวันนี้เขาบอกว่า ความคิดสร้างสรรค์คือความคิดที่ไม่ทำลาย ซึ่งก็ชอบมากครับคือว่า เคยเปรียบเทียบว่าอย่างสมมุติ การที่ผู้ก่อการร้ายเอาเครื่องบินพุ่งชนตึก World Trade Center เนี่ยถามว่าสร้างสรรค์ไหมจริงๆผู้กำกับหนังก็ยังคิดไม่ได้บางคนก็อาจจะคิดไม่ได้สร้างสรรค์มาก แต่มันก็เป็นการทำลายชีวิตคนลงจำนวนหนึ่งด้วย ก็เลยคิดว่า ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันอยู่ที่เจตนาด้วยเจตนาของความเบื้องหลังของความคิดก็สำคัญเหมือนกัน ถ้าเจตนามันดีมันเป็นการเจตนาที่ทำให้คนอื่นรู้สึกดีมีชีวิตที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยก็คิดว่า นั่นน่าจะเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่ตอบนิยามมันได้อย่างครบถ้วน
ก็จริงเพราะว่าบางทีเราเห็นว่าโลกเรามันจะมี การสร้างอะไรใหม่ๆหรือว่ามีระบบอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมันก็เกิดจากการที่ว่าเราเบื่อกับสิ่งที่เป็นอยู่ณปัจจุบันเนี่ยแต่ว่าเพื่อที่จะทำอะไร
อืม
ที่มันใหม่แล้วก็น่าสนใจกว่าเดิม
อืม
หรือเปลี่ยนทิศทางแล้วก็สร้างอนาคตใหม่ให้กับโลกใบนี้อะไรเงี้ย
อืมใช่เช่นอนาคตของการตื่นแบบเมื่อกี้เป็นต้น ก็อย่างเมื่อกี้อย่างที่ให้ลองคิดเสียงนาฬิกาปลุกจริงๆถ้าให้ทุกคนคิดเนี่ย ก็จะคิดออกมาไม่ซ้ำกันเลยแล้วมันก็น่าแปลกมาก พอคิดถ้าเราได้ฟังเสียงนาฬิกาปลุกของทุกคนหรือกระทั่งแค่ฟังที่เพื่อนๆชาวใส่แว่นเมื่อกี้ขึ้นมาพูดให้ฟังเนี่ย มันก็น่าตั้งคำถามเหมือนกันว่าแล้วทำไมเราถึงจะต้องใช้เสียงนาฬิกาปลุกแบบที่มันปลุกเราอยู่ทุกเช้าแค่นั้นอะไรเงี้ยตอนเด็กๆจะมีนาฬิกาปลุกรูปคิตตี้ของพี่สาวซึ่งชอบมากเพราะเวลามันปลุกมันจะแบบมันจะเป็นเสียงเพลงมา แล้วพอกดหัวมันติ้งมันจะร้องโอไฮโอโอไฮโอเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยอย่างน้อยมันก็เป็นมันก็เป็นเสียงนาฬิกาปลุกที่สร้างสรรค์เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆทุกแทบจะทุกอย่างที่รอบตัวเราอ่ะ มันเอามาคิดให้มันดีขึ้นหรือให้มันแปลกขึ้นให้มันสนุกขึ้นได้หมดเลยฮะอยู่แค่เริ่มตั้งแต่ วัตถุแรกที่เราพบตอนเช้าจนถึงสุดท้ายตอนเรานอนก็คือหมอนเนี่ย มันก็มาคิดได้เหมือนกันว่าเฮ้ยมันยังมีหมอนที่สวยกว่านี้ นุ่มกว่านี้ รองรับกับต้นคอได้ดีกว่านี้อะไรเงี้ยได้อีกเหมือนกัน
ก็จริงนะมันเข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันเราได้ตลอดตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับเลยอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
อืม แล้วพี่เอ๋คิดว่าจริงๆแล้วความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้จากพรสวรรค์หรือว่าเป็นพรแสวงนะคะ
ก็เพิ่งอ่านหนังสือเล่มหนึ่งมาครับเป็นหนังสือเกี่ยวกับสมอง เขาบอกว่าสมองมนุษย์มันไม่มีสมองใดออกแบบมา ให้เชี่ยวชาญด้านอะไรเป็นพิเศษ นั่นเป็นความเชื่อ ความเชื่อที่ว่าเฮ้ยคนนี้มีพรสวรรค์ด้านดนตรีคนนี้มีพรสวรรค์ด้านการคำนวณอะไรเงี้ยฮะ บอกจริงสมองมันค่อนข้างจะ ใกล้เคียงกันครับคือใกล้เคียงกันแต่ว่า สิ่งที่ทำให้ใครสักคนทำสิ่งนั้นได้ดีเนี่ยมันคือการทำ ย้ำแล้วย้ำอีกย้ำแล้วย้ำอีก อย่างเงี้ยคือก็เลยคิดว่า โดยส่วนตัวตอนแรกไม่แน่ใจว่าพรสวรรค์มีไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เป็นคนเชื่อในเรื่องของความขยันมากกว่าอยู่แล้ว แล้วก็สิ่งที่เชื่อมากกว่านั้นคือความรักในการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งคือมันเหมือนกับว่า มันเหมือน คือเชื่อในความในเวลาคนเรามีความรักในอะไรบางอย่างมากๆครับเพราะว่าถ้ารักจริงๆเนี่ยมันจะมีพลังมากๆคือถ้าสังเกตว่าเวลาช่วงที่เราไปแบบ ไปปิ๊งใครเข้าอย่างเงี้ย เรากับใส่กางเกงในไว้ข้างนอกคือเปรียบดุจเป็นซูเปอร์แมนสามารถ นอนดึกเพื่อที่จะนั่งทำของ อะไรบางอย่างเพื่อให้เธอผู้นั้นได้อะไรเงี้ยหรือว่าแต่งเพลงอยู่ๆก็แต่งเพลงขึ้นมาได้อยู่ก็วาดรูปสวยซะงั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเรามีความรู้สึกบางอย่างซึ่งจริงมันก็อธิบายได้ด้วยกระบวนการวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่าเวลาเรามีความรักมันก็มีสารบางอย่างหลั่งออกมาแล้วก็ทำให้ร่างกายเรากระชุ่มกระชวยมีพลังมากขึ้นอะไรเงี้ย เรื่องของการงานก็เหมือนกันก็คิดว่าถ้าเรารักอะไรมากๆเนี่ยเราก็จะมีพลังทำสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเริ่มจากความรักแล้วก็ทำมันบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยสุดท้าย คือไม่ค่อยได้คิดว่าจะต้องไปเปรียบเทียบกับใครนะครับแต่คิดว่าเราจะดีขึ้นเรื่อยๆคือถ้าเราชอบการคำนวณเราชอบฟิสิกส์เนี่ย เราก็หมกมุ่นอยู่กับฟิสิกส์จนว่า ก็เชื่อว่าสุดท้ายเราก็เป็นมนุษย์ฟิสิกส์ที่เก่งขึ้น
อย่างนี้แสดงว่าใครๆก็มีความคิดสร้างสรรค์ได้
โหนั่นมันแน่นอนอยู่แล้วครับคือจริงๆทุกคนมีความคิดสร้างสรรค์หมดเลยอ่ะมัน เดินไปดูตามอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นความคิดสร้างสรรค์เล็กๆมากมายในชีวิตประจำวันถ้าเราสังเกตเนี่ยฮะตั้งแต่แบบการแขวนกระถางต้นไม้ริมหน้าต่างการตากผ้าของคนมันมีการแก้ปัญหาด้วยวิธีการที่สร้างสรรค์ตลอดเวลานะครับคือความคิดโดยส่วนตัวคิดว่าวิธีการคิดแบบอยากได้ของใหม่ มันเป็นวิธีคิดแบบฝรั่งมันเป็นวิธีคิดแบบตะวันตกครับคือเป็นวิธีคิดเหมือน หลังปฏิวัติอุตสาหกรรมคือเพราะว่าเรามีโรงงานอุตสาหกรรมเราก็เลยอยากผลิตของเราก็เลยต้องการของชิ้นใหม่ขึ้นมาให้คนอยากได้อยากบริโภคมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย ถามว่าถ้าเราอยู่อย่างพอมีพอกินสมถะบวชอยู่ในวัดเล็กๆสงบสงบ ก็ไม่จำเป็นต้องสร้างสรรค์ก็ได้ แต่นั่นมันเป็นวิถีที่สันโดษมากคือว่าเป็นวิถีที่ไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับโลกใบนี้นะฮะคือว่าเชื่อว่าคนเราไม่ได้ต้องการความคิดสร้างสรรค์มากสำหรับการอยู่คนเดียวในโลก แต่ถ้าเราอยู่กับคนอื่นเนี่ยคิดว่าความคิดสร้างสรรค์มีประโยชน์อยู่เยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย จะถามว่าเราจะทำไงให้มันมีให้ตัวเราเป็นคนที่คิดสร้างสรรค์คิดว่ามันเกิดขึ้นมา จากสิ่งหนึ่งซึ่งเล็กมากเลยนะครับแต่ว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เราถูกทำให้ลืมไปก็คือว่า เชื่อว่ามันเกิดจากเครื่องหมาย question mark ตัวเดียว สามารถทำให้คนเรามีความคิดสร้างสรรค์ได้ ซึ่งพูดง่ายๆคือ มันคือคำถาม แต่ว่าก็เคยมีคนพูดว่า ตอนที่เราเป็นเด็กเรามัก ลืมตาขึ้นมาด้วยเครื่องหมายคำถามเดินเข้าไปในโรงเรียนด้วยเครื่องหมายคำถาม ทำไมฟ้าเป็นสีฟ้าทำไมดาวเสาร์ถึงมีวงแหวนทำไมเราถึงเห็นดาวเหนือที่เดิมทุกวันอะไรเงี้ยทำไมเมฆมันถึงลอยอะไรเงี้ย คำถามของเด็กๆมันน่าสนใจมากเลย แต่ว่าพอเราเข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยในโรงเรียน เขาบอกว่าพอเราจบมหาวิทยาลัยมาเนี่ยทุกคนจะกลายเป็นเครื่องหมาย full stop คือ ลบเครื่องหมาย question mark ไปแล้วคือไม่ถามอะไรแล้วอ่ะรู้แต่สิ่งที่เขาบอกมา มันต้องเป็นแบบนี้นะเธอต้องเป็นแบบนี้เธอเชื่อครูเป็นอย่างนี้แหละเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ซึ่งโดยเฉพาะการศึกษาของบ้านเราอ่ะที่นี่อาจจะไม่เป็นกันนะครับแต่ว่า อย่างที่ผ่านมาในชีวิตก็รู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงก็คือว่าเราถูกสอนให้ไม่ถาม สมมุติว่าตอนเด็กๆเราอยากไว้ผมยาวผู้ชายอยากไว้ผมยาวอยากแบบตอนยุคเราก็เป็นเจมณฑลมันจะมีปอยนะปอย แล้วเวลาตัดผมมันก็จะเหลือปอยเนี่ยแล้วเวลาครูฝ่ายปกครองมาแล้วแบบว่าปอยเนี่ย แล้วครูก็เห็นก็ดึงออกมาต่อ ก็ห้อยๆอยู่เนี่ยเป็นความภูมิใจของสมัยมัธยม คือไม่เข้าใจไงว่าทำไมเราต้องหลบซ่อนการไว้ผมยาวขนาดนั้นแล้วเวลาเราไม่สามารถตั้งคำถามได้เลยว่าทำไมไว้ผมยาวไม่ได้ แล้วครูก็จะไม่ตอบครูก็บอก กฎของโรงเรียนคืออย่างนี้กูจะก้อนผมมึงไม่มีเหตุผลอะไรในการที่มึงไว้ผมยาวมึงจะเรียนไม่เก่งหรือมึงอะไร หรือถ้ามีเหตุผลก็ช่วยอธิบายหน่อยทำไมกางเกงถึงเลยหัวเข่าไม่ได้ทำไมผู้หญิงถึงตัดผมเกลียวๆไม่ได้ คือคำถามพวกนี้มันถูกกดมันเป็นคำถามพื้นฐานมากๆเลยนะสำหรับวัยรุ่นแต่พอมันถูกกดแล้วเนี่ย ทุกคำถามมันหายไปด้วย มันทำให้เรากลัวครูเรากลัวไม้เรียวเรากลัวการทำโทษกลัวกรรไกรของครูครูเป็นผู้พิพากษาทุกอย่างเลย มันก็คล้ายกันกับเวลาเราโตขึ้นมาก็กลายเป็นว่า เราก็เป็นคนเชื่องเชื่องนะฮะคนเชื่องเชื่องเขาให้เก้าอี้ตัวนี้มาก็ก็นั่งไปก๋วยเตี๋ยวแบบนี้มาก็คงดีแล้วเรามั้งอะไรเงี้ย
เหมือนเราถูกสังคมจูงจมูกไปเรื่อยๆป่ะคะ
ใช่ฮะคือโดยทั่วไปโดยปกติของหลักการปกครองนะ <laughs> เขาอยากให้ประชาชนเป็นคนเชื่องเชื่องอยู่แล้วฮะถ้าโดยทั่วไปก็ไม่ว่าที่ไหนเนาะแต่ประเทศไทยมันมี
ยังไงกับการเป็นคอมมิวนิสต์
<laughs> ไม่รู้ แต่ประเทศไทยมันมีความที่ว่าเด็กต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่อยู่ในนั้นด้วยครับมันเลยทำให้ผู้ใหญ่มีโอกาสที่จะไม่ตอบคำถามก็ได้อะ เหมือนแบบไม่รู้อ่ะก็มันต้องเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยฮะมันเลยทำให้น่าเสียดายที่ว่าเราเสียนิสัยการตั้งคำถามไปซึ่งนะสำหรับเราคิดว่าเฮ้ยมันเป็นจุดสำคัญมากๆในการที่ จะสร้างอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง นะครับแล้วก็คือจริงๆเนี่ยมันค้านกันอยู่แหละแต่ว่าชีวิตมันก็ต้องจัดสมดุลกันเอาเองคือใครกระเฮี้ยนกระหือรืออยากจะสร้างสรรค์ทุกสิ่งทุกอย่างก็คงบ้านะเราหันไม่เห็นนาฬิกาปลุกเฮ้ยต้องมีเสียงใหม่ ไปอาบน้ำฝักบัวมันต้องหมุนได้4แบบอะไรเงี้ยอันนั้นก็จะเพี้ยนไปนะมันก็คงหาจุดสมดุลกันเองแต่หมายถึงว่า ไทยอ่ะมักจะคนไทยอ่ะมันมีพุทธศาสนาด้วยแล้วก็มักจะบอกว่าเราจงพอใจในแบบที่เราเป็น ถ้า คือตะวันออกมันสอนให้คนปรับตัวเข้ากับสมมุติถ้ามีเก้าอี้ตัวหนึ่งไม่สบายนั่งไม่สบายคนตะวันออกเนี่ยพวกไทยจีนอินเดียพวกนี้ จะปรับท่านั่งตัวเองให้นั่งแล้วสบายกับเก้าอี้แต่คนตะวันตกฝรั่งเนี่ยมันจะปรับเก้าอี้ให้เหมาะกับตูดมัน นั่นคือสิ่งที่ต่างแต่ว่า โลกทุกวันนี้มันโลกาภิวัตน์มากเพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเราตกลงตะวันไหน <laughs> บางวันเราก็ตะวันออกบางวันก็ตะวันตกเพราะฉะนั้นแต่ในชีวิตประจำวันก็คงจำเป็นที่จะต้องคิดเพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันทีนี้เนี่ย คำตอบก็คือตอบกลับที่คำถามเดิมก็คือว่าลองใส่เครื่องหมาย question mark ให้กับหลายๆอย่างในชีวิตว่า มันต้องเป็นแบบนั้นหรือเปล่ามันเป็นอะไรได้อีกไหมสมมติว่าเพลงที่มันดังอยู่ เฮ้ยมันเป็นช่วงนี้เป็นเพลงป๊อปต้องเต้นท่าอะไรทำนองนี้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยมันต้องเป็นอย่างนั้นเปล่าเราเต้น ท่าอื่นได้ไหม มันอาจจะดังขึ้นมาก็ได้อะไรเงี้ยเต้นท่าแคะขี้มูกอะไรท่านนิชคุณทำอาจจะน่ารักก็ได้เนี่ย คือพอตั้งคำถามเดี๋ยวมันจะมีความคิดต่อมาเองฮะแต่ว่าพอไม่ตั้งทางมันก็ตันตั้งแต่แรกแล้ว